เราจะมีการมอบรางวัลนะคะสำหรับผู้ชนะเลิศอันดับ1และอันดับที่2ของแต่ละประเภทนะคะ เป็นความสำเร็จที่คืบหน้าไปมากทีเดียวสำหรับสนามนี้
ครับ ครับ
จากเดือนที่แล้วที่สงขลาซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่ามันจะเป็นรูปเป็นร่างได้ยังไง
ก็มือใหม่หัดบินเนี่ยคุณสุธาสินีเราก็มือใหม่หัดถ่ายด้วยนะครับก็ใหม่กันหมดตลอดจนโปรดิวเซอร์ของเราเนี่ยคือคุณอนุชิตขวัญแก้วก็บอกว่าก็ยอมเหนื่อยสนามที่สอง
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
เพราะว่าจากบทเรียนสนามแรกมานะครับก็สนามที่สองนี่ดีขึ้นต่อไปเป็นพิธีมอบรางวัลครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะในประเภทแรกนะคะสำหรับประเภทบินผาดโผนเราก็ได้ผู้ชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ดิฉันจะประกาศจากอันดับที่3ก่อนนะคะ รางวัลนี้นะคะผู้ที่จะ ได้ถ้วยไปก็คือเป็นถ้วยของสมาคม เครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับนะคะ น้องๆพร้อมกันแล้วดิฉันจะประกาศเลยนะคะสำหรับอันดับที่3ในประเภทบินผาดโผนนะคะก็คือทีมบางกระทุ่ม2ค่ะจากโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคมนะคะซึ่งทำคะแนนได้40คะแนนค่ะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับในการพัฒนาฝีมือต่อไปนะครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วนี่จะต้องไปเจอกันในสนามแชมป์ชนแชมป์ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ค่ะ
มอบโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับเชียงราย
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็อันดับที่2อย่างรวดเร็วเลยนะคะสำหรับทีมกระปุกลุก1จากโรงเรียนฟากกวนวิทยาคมค่ะทำแต้มได้70คะแนนนะคะ สำหรับประเภทนี้เป็นถ้วยของทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับเองนะคะ แล้วก็ขอเสียงปรบมือกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับทีมที่ได้แชมป์ในประเภทนี้นะคะทีมศรีนครินทร์พะเยาค่ะจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยา270คะแนนน่าจะเป็น record ที่ ยากที่ใครจะทำลายนะคะ
ครับ
แต่ก็ไม่แน่รอดูสนามต่อไป
นี่เป็นการมอบรางวัลในประเภทการแข่งขันประเภทแรกนะครับนั่นก็คือประเภทบินผาดโผนหรือว่าบินลอดบ่วงนะครับคุณสุธาสินีครับ
ค่ะในประเภทความคิดสร้างสรรค์สวยงามนะคะอันดับที่3ก่อนนะคะทีมศรีนครินทร์พะเยา2ค่ะ
โดยผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาเขต1นะครับ
ครับ
เป็นผู้มอบให้
แล้วก็อันดับที่2ค่ะทีมตะเภาทองแอร์ไลน์นะคะจากโรงเรียนอนุบาลบึงนารางห้วยแก้ว ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ชื่อน่ารักนะครับ
น้องๆจะได้มีกำลังใจกันต่อนะคะ ชนะเลิศในประเภทนี้ทีมกิ่วลม3ค่ะจากโรงเรียนกิ่วลมวิทยา
ครับตบมือหน่อยครับให้กำลังใจกับเยาวชนนะครับ
ฝนฟ้าก็จะเริ่มมาแล้วนะคะแต่ว่าโชคดีหน่อยมาจากหลังแข่งขันแล้วนะคะในประเภทต่อไปค่ะประเภททิ้งสัมภาระตรงจุดนะคะอันดับที่3ก็คือทีมบางกระทุ่ม1นะคะจากโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคมค่ะ และรองชนะเลิศในประเภทนี้นะคะทีมศรีนครินทร์พะเยา1ค่ะจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติพะเยา ชนะเลิศในประเภททิ้งสัมภาระตรงจุดนะคะชื่อน่ารักน่ารักนะคะกับปุ๊กลุก2ค่ะโรงเรียนฟากกวนพะเยานะคะคือทำระยะได้ใกล้กับจุดที่สุดใกล้กับเป้าที่สุดนะคะชนะเลิศไปเรียบร้อย
2 เมตร 31 เซนติเมตรนะครับ
และสุดท้ายนะคะในประเภทบินนานค่ะอันดับที่3นะคะ ทีม2พิษ2ค่ะจากโรงเรียน2พิทยาคมแพร่นะคะ ทำเวลาที่อยู่บนท้องฟ้าได้9นาที25วินาทีค่ะ อันดับที่2นะคะทีมบ้านร้องยุ้งข้าวจากโรงเรียนบ้านร้องยุ้งข้าวนะคะทำเวลาได้10นาที23วินาทีค่ะ แล้วก็ชนะเลิศในประเภทบินทนบินนานนะคะทีมนักสู้ก้าวเลี้ยว2ค่ะจากโรงเรียนก้าวเลี้ยววิทยาขอเสียงปรบมือค่ะ คราวนี้เป็นเสียงปรบมือสำหรับน้องๆทุกคนเลยนะคะที่มาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ สนามต่อไปคงต้องติดตามนะคะที่จังหวัดหนองคายนะคะอาจารย์คะ
ใช่ครับผมครับ ท่านผู้ชมครับการถ่ายทอดสดในวันนี้ครับ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับรับใช้ท่านผู้ชมทั่วประเทศนะครับสำหรับโครงการหนูน้อยทีวีไทยนะครับยังไพลอตทีวีไทย1 ชั่วโมงครึ่งเต็มอิ่มวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าขอขอบพระคุณน้องๆจริงๆนะครับที่อุตส่าห์เตรียมตัวเตรียมใจกันมาสร้างผลงานได้ดีแล้วก็ขอบคุณพี่น้องจังหวัดเชียงรายนะครับที่เดินทางมาชมในสนามวันนี้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้น้องๆผ่านหน้าจอโทรทัศน์ค่ะ